เคยได้ยินกันไหมคะ ตำนานที่เล่าต่อๆกันมาในคณะนาฏศิลป์ ว่าถ้าใครได้รำบทตัวนาง ก่อนจบการศึกษา มักจะต้องมีเหตุต้องเป็นไป ฉันชื่อนลิน เป็นนักศึกษาชั้นปี 4 สาขานาฏศิลป์ไทยค่ะ ฉันมีรุ่นพี่คนหนึ่ง เธอได้บทตัวนาง เหมือนที่ฉันได้ แต่ก่อนวันแสดง เธอฆ่าตัวตายโดยไม่มีเหตุผล หลายคนลือว่า เธอโลภมาก ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้บทตัวนาง ใส่ร้ายเพื่อนบางครั้ง ก็ทำลายชื่อเสียงเพื่อน เพื่อให้เธอได้เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ เป็นตัวเลือกเดียว สุดท้าย เธอก็ได้บทตัวนางมา แต่มันก็ยังไม่พอ มีคนเห็นว่าเธอไปรับขัน สงสัยจะอยากให้เทพมาช่วยให้รำดี แต่หลังจากนั้น กลางดึก มีคนเห็นเธอนั่งคุยกับใครก็ไม่รู้ ในห้องมืดๆ ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงหัวเราะเบาๆ มีคนเห็นเธอ ไปแอบกินของเซ่นไหว้เจ้าที่ แล้ววันหนึ่ง เธออ้วกออกมาเป็นสีดำ เสียงกรีดร้องวันนั้น มันไม่เหมือนเสียงมนุษย์ มันเศร้า มันเจ็บ และมันทำให้ทุกคนเย็นวาบไปทั้งตัว ก่อนวันแสดง อาจารย์กลัวว่าเธอจะไม่ไหว เลยจะเปลี่ยนตัวนาง แต่เธอไม่ยอม เธอพูดว่า ถ้ากูไม่ได้ พวกมึงก็อย่าหวังจะได้ วันสุดท้าย เธอกระโดดลงมาจากตึกคณะ เสียงกระแทกพื้นมันดังมาก เธอเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้น การแสดงก็ถูกยกเลิก แต่ทุกคืน ยังมีคนได้ยินเสียงรำในห้องซ้อม ยังมีคนเห็นเงาผู้หญิง ยืนรำอยู่คนเดียว ในความมืด รู้ไหมคะ หลังจากที่พี่นลินตายไป ไม่มีใครกล้าเล่นบทตัวนางในคณะนั้นอีกเลย แต่สุดท้ายก็ต้องมีคนเล่น เพราะมันเป็นโชว์ก่อนจบการศึกษา คนที่ได้บทนั้นชื่อฝ้าย ฝ้ายดีใจมากที่ได้เป็นตัวนาง เธอพยายามซ้อมทุกวัน จนดึก แต่เพื่อนๆ เริ่มเล่าว่า ตอนที่ฝ้ายซ้อม มันเหมือนจะเห็นมีคนรำอยู่ข้างหลังฝ้าย ตอนแรก ทุกคนก็คิดว่า คงตาฝาด แต่ฝ้ายเล่าว่า คืนหนึ่ง ขณะที่เธอรำท่าพระรามรบกับทศกัณฐ์ เธอได้ยินเสียงระฆังข้อเท้า ดังตามจังหวะ มันดังอยู่ข้างหลังเธอ ทั้งที่เธอรำอยู่คนเดียว และพอเธอหยุด เสียงนั้น มันก็หยุด พอเธอรำต่อ เสียงนั้นมันก็ดังต่อ ฝ้ายบอกว่า เธอพยายามไม่สนใจ จนวันหนึ่ง เธอเผลอมองไปในกระจก เธอเห็นผู้หญิงใส่ชุดนางรำยืนรำอยู่ข้างหลังเธอ ใบหน้าซีด ดวงตากลวงโบ มือรำค้าง ค่อยๆ เอียงหัวมาช้าๆ ทางฝ้าย แล้วฝ้ายก็ได้ยินเสียงกระซิบเย็นๆ ที่ข้างหู รำต่อสิ ฝ้ายเล่าว่า วันนั้นเธอวิ่งออกมาทั้งชุดนางรำ ยังมีเสียงกระดิ่งข้อเท้า ดังตามมาตลอดทาง ไม่มีใครรู้ว่าฝ้ายรอดมาได้ยังไง แต่หลังจากวันนั้น ฝ้ายไม่เคยกลับไปที่ห้องซ้อมอีกเลย แล้วรู้ไหมคะ รุ่นพี่ที่เป็นผีนางรำคนนั้น ชื่ออะไร ชื่อของเธอ คือนลิน เหมือนชื่อของฉัน เพราะเราคือคนคนเดียวกัน ขอบคุณที่ฟังเรื่องของฉันนะคะ แล้วพบกันในห้องซ้อมคืนนี้